อ้ายวายลาอ้ายร้องก่อน
บ่บ่บ่
ดูจะผม
ห่วย
จะไปญาติกัน
อืมขอได้ผู้แห้งไหม
ผู้ใดได้ก้อนกับให้ผู้นั้นตัว
คันเป็นน้ำแค้นลีกะสาธุให้ได้น้ำมูจักโบกนะ
เว้ย
เอาไงโอ้ยใส่สับแต่ละสับเจ้านี่บ่พิจารณาไปก่อนตึกตองไปก่อนที่การเบ้ากับแค้นเขาบ่ได้เบ้าเป็นโบก
เสียเสีย
การเป่าแค้นเขาเอิ่นเป่าเป็นลายบนเป่าเป็นโบก
เออ
เจ้าน้อยก็จักกงจักเป็กสติ
เอา
เออ
โอ้ย
จังน้อยก็เอาจังหน่อยทิ้งเนี่ยมันเนี่ย
ให้จักไล่แน่สันน่ะ
อ๋อสิเป้าอีหลีบ่เนี่ย
เป้าอีหลีเลยเว้ยต้องบอกเถอะเป็นน้ำแค้นไหมเนาะ
มันสิเว้าเล่นมันสิเป่าอีหลี
เป้าแค่เป็นดีบ่
คืออยู่ดอก
คือเอ้ยหมอแค้นเก่าใต้
โอ
มันบ่คือหมอแค้นสิ
้
คือหยังสันน่ะ
คือหยัง
คือไดโนเสาร์ผลนี่
อยู่ใส่
บ่เห็นอยู่อยู่ขอนแก่นใช่ไหม ดอกคุณเกมนะสัญลักษณ์ดอกคุณเกมผ่าขมามัดเอวซะเรา
เออ เออแมน
หางเงี้ยวๆผุนเด้ อยู่ประตูที่เขาเมืองถือแค้นอยู่แต่ว่าบ่ปากบ่ไว้แต่แค้นเนี่ยอวยบังอวยบังหางเจ้าของหุ่น
โอ้
ท้องปุ้งๆเนาะ
ถูกต้องมึง
ห้องมัดผ้าขมาบ่
เออมันผ่าเข้ามาแปดหกคนเนี่ย
พ่อขี้ไล่ พ่อขี้ไล่โพดนี่มากอะไร
ยกขึ้น ยกขึ้น
นี่ ห่วย
แต่แต่ว่าอันขี่รถกายไปได้ยินเสียงแค้นดิ
มันเป่าเนาะ
เออ มันเป็นลมพัดดิ
เห็นบ่
เออ
เอ๊ะมันเป่ามาจะใส่มาเงินถึงเนาะ
โอ้เขาใส่แบตเตอรี่
เจ้
เออเปิดเทปมานะ
ยันซะเนาะ
โอ้ยันคุยไงบาปด้วย
ห่วย
เป่าเป่า
น้อง
บ่บาปหรอกห่วย
โอ้ยมันหลดคือ
เสียงยังคือดังสั่นวะ
มันหลดคือไดโนเสาร์คือเขาบอกอีหลีตัวนี้
มันคือมาทางนี้นี่ไหม
มาเบิ่งแน่พี่น้องมาเบิ่งก้นไดโนเสาร์แกนแกน บีบกับบ่ติงบ้านกับโป๊บอกเผา
ว่าแล้วเจ้าเฮ็ดอีหยังมึง
เป่าออกแม่เป่าออกใช่ไหม
เฮ็ดจังไดบ่หันมันเป็นซั่น
ดูดแช่นไหม
จะดูดจะดูด
ข้าเจ้าบ่ให้ดูดตัวอ่าวข้าเจ้าให้เป่าลมออกตัว
เป้าออกเป้าเขา
นี่
เป่าออก แน่อย่าไปหยุดที่ละเอาไงเป่าแค้นดูดเขาเป่าออกดูดเขาเป่าออกเป็นจังหวะตัว
เป็นจังหวะเป็นจังหวะเอา
เล่นเขา
เร็วกว่านี้นะ
เออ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 ชาเอฟจ้าเอฟจ้าเอฟชาเอฟจ้าเอฟจ้าเอฟชาเอฟจ้า
โอ้ยปุ้ยข้าสร้างเล่นน้ำ
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
เป็นไง
อาสาจอรอหันกระลั่นย่อหันเนี่ย
นิ่งน้อง นิ่งน้องเศร้าเงือดได้แล้วหมอ
เนาะ
ขนาดเอาใหญ่แล้วเป่าบ่เป็นเห็นบ่โตเห็นบ่เห็นกับตาบ่
เสือเลยเสือเสือแท้ๆว่าที่นี่
เออ
ขนาดคนเป่าแค่ว่าเป็นไส้ล่มพัดเผากลายเป็นล่มหัวกุดยกขาเดียวหันลุยลุย
โตเห็นบ่ตอนตอนล่มสะบัดหมุนติ้วติ้วขาซ้ายยกแป้งยังหมาเหี่ยวจังไดจังสันได้หมอ
บ่มีผิดเลย ข้อขาตกลงปั๊บสองข้างจะได้ก็เต้นขยะขยะบ่ได้เทแม่นพอพันกบ
เออไล่คุบแมงเมา บัวโอ้ย
ไว้
ทั้งตากูแตกนะ
ขอขอตัวได้ข่อยตาไล่เขาว่ามันไอ้นิ่งนองสิญาติเช่นข่อย
ใจเย็นๆเอาว่าต้องญาติกันบุญบ้านเฮาแล้ว
ใครสิญาติ ใครสิญาติเจ้าไปหยังเลยเนี่ย
อืม
จักแล้วฮะเจ้าจากเฮ็ดขึ้นทางไง
มาก็เป็นบ้าปะโนญาติกัน
แช่นไผดวงเนี่ย
แค่นหัวหน้า
แท่นหัวหน้า
ถามเพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นขายบ่
โอ้ย
ว่า
ที่ขายจังไดเอา
ท่านเพิ่นขายเพิ่นก็ขายแต่หล่นจ้ะ
เพิ่นเอาไว้แต่เป่าใส่เพ่งใส่แค่ไอ้ใส่ล่ำตัว
บ่ต้อง บ่ต้องเป้าต้องเปิ้มันล่ะ
บ้าหาเว้าขั้นสิซื้อหรือก็ซื้อแนวอื่นซื้อเป็ดซื้อไก่เลี้ยงบ่ได้กินไข่
เออ
บ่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 ห้องหนวกหู
พุ่นจัง บ้าที่หนวกหัวได้กินไข่
กินไข่บ่
อันนี้เอาเอาค่อยค่อยเว้าซ่วงเจ้าซื้อไปปั๊บเนี่ยเมียเจ้าว่าถือซื้อของเล่นคือหัวเล็กเล็กน้อยเขาสิด่าเจ้าเจ้ามักสิติขั้นผู้หญิงด่า
จ้างมันกับบ่ด่า ผัวมักจังไหนกับเมียมักน้ำจึงเส้น
จังใดสิวเจ้าว่าเขามักน้ำเหมา
สิฮู้ว่าเขามักตอนไปเป่านอนน้ำกันเนี่ย
โอ้เพิ่นวางแผนไว้แล้ว
มึงอย่าหองเมียนะ
เลยเออดีกันเอา
เออ
ผู้ได้ผ่านบ้านถอยจ้อยกลางค่ำกลางคืนได้ยินเสียงแค้นแสดงว่าถอยจ้อยกำลัง
กำลังกำลังหยังหมอกำลังหยัง
กำลังเป่าแค้นนะ
บ่ บ่ให้เหงื่อแตกเลยนึกว่ากำลังอันนั้นแหม
ไม่ยังหมอ
ครับ
เป่าแค่
บ่ อาเจพรคันมันเป็นอีหลีข่อยกล้าซื้อดิไอ้ข่อยขายหน้ามาซื้อเลยเนี่ยมา ฮะฮะ
อธิษฐานเอาอธิษฐานขึ้นอยู่กับแห้งอธิษฐาน
เออถ้าอยากให้มันเป็นอีหลี อธิษฐานเอาขึ้นนิ่งหน่อง
บ่
เออ
บอก
เอาไงอธิษฐานบ่ว่าหั่น
อธิษฐานตัวเราว่าอธิษฐานตัวเด้อเราก็ยังว่าอยู่
ที่
อธิษฐานบ่เป็นฐานนั่นละ
เออว่ามันฐานซื่อๆอันนี้ก็จะมันสั่นตัวนี้ฐาน
เฮ้ย
เอ้า
จะแล้วก็สวมนี่
ประหยัดเวลาเว้ย
เออแม่นอยู่
ยกขึ้นใส่หัว
สาธุคุณแค้นเลย อีพอสมุนไพรไม่อ้อ
โอ้ย
ผู้ขาเกิดมาจนว่าหัวงอกบ่เคยเห็นแค้นผ้าคนเป็นจังเตีย กันใจผู้ขาเป็นให้เป็นทีก็นั่นเด้อ
มีอย่างที
อัน หยังก็ได้จังหลายจังหวะ
จังหวะ
ผู้ขาจากได้ลูกหลายๆลูกว่าพ่อใส่
มีลูกเจ้าคนเดี๋ยวนี้
สอง
เชียวเท่าไหร่บ้านี่
ทำลังมากคือปลาลูกคอกเนี่ย
ปาดสิได้ได้นมใส่กินท่านเดี๋ยวสมาธิพร้อมกันก็ดอกก็เดียวแต่
ไข่มดแดงเอาไงนั่นล่ะ
เตรียมขายไข่มดแดงได้อีกแล้ว
มันมาพอกินเนี่ย
ไข่มดแดงขายออกอีกแล้ว
นี่ข่อยไม่เนี่ย มีสินค้าเขาออกแล้วเว้ย
ห้ามบูดดิ บูดขอยไปซื้อได้ข่อย
มาบูดหลักเหม็นนะตื้อ
ให้เรามันก็เนาะคันเป็นข่อยซื้อบ่เป็นก็ทุบใส่หนีเลยเนี่ยนะ
หาเราจะทีบจะแดน
บ่มันแช่นพอข่อยเด้
เป่าเป่า
อย่าฟ้าวอย่าเล่นข่อยแล้วคนตั้งใจอยู่
โอ้ยว่ามันเสียบหลักปอมัน
โอ้ยหากินใส่มึงเอ้ยปั่นกับแก่ย่านงูเขียวหลังขดกองจองบาดนี่
เป่าเป่าเอาเป่า ตายแล้วนิ่งน้อง เขาขอเตือนคำสุดท้าย อย่าเสียเอาจอยครอบข้องแค้นดวงนี้เป็นเด็ดขาด
เออ
อันตรายที่เกิดขึ้นก็เล่าและครอบครัว เกิดผ้าเมียเป่าย่ำขึ้นดึกดึกดื่นดื่นไฟมืดมืดนี่ผ้าเมียตกสั้นครับถ้าที่เป่าย่างแบบนี้
โอ้อันตรายอันตราย
โอ้ยจะที่ใส่ถอยพอเอ้ย
ตั้งแต่ว่ามันก็บ่ถือมันใส่แว่นตามันก็บ่ถือทางหรอก
บ้า
ทราบว่าอะไรหรอก
นั่นเลย
ไข่มดแดงไง
ไข่มดแดงไงนี่
เบอร์กับหัวเขาออกแต่เมื่อวานเนี่ยขายลอตเตอรี่พอขาดแต่หมดจะขายต่อ
เมียเพิ่นก็คือกันทีนี้ พยายามเฮาจะเลยเที่ยวใส่แว่นตาดำเนาะใส่ใส่ฮัดแหงฮัดแอลแนนติ๊กกูเลยนี่ดีแข้งเลยปั่นกวนสิไปแบกกระสอบเขาท่าเรือของเตยถอดรองเท้าส้นสูงออกโอ้ยส้นนองจังจังเล็กของบงนี่เลยนั่น มาดมาดคือกันนะเพื่อนนี่ละ
จางแล้วถอดแล้ว ท่านสมัยตัว
ท่านสมัยก็ดอกก็เรียกตัวเด็กออกหายั่วกินกลางคืนเมื่อตอนนั้น
ที่
ฟ้าลงฝนตกออกไต้กบใส่หอดแว่นตาดำกลางคืน
โอ้
ไปวิตีนบ้านกลับขึ้นมาแล้วเต็มคลองแล้วพะนะ
โอ้หากินหมาได้ลิ
หากินหมาหน่อยยังมาเศร้ามาเที่ยวมีแต่ขี่ขันคา แต่ย้อนมันใส่แว่นตาดำหากินกลางคืนนี่ล่ะ
แม่นบอกเอาไง
โอ้ยเขามาเข่ายาดอก
เฮ้ยล่ะ
ก็กูเงืดแค้น
เงืดอย่างล่ะ
แค้นมันบ่คือกัน
เอาบ่คือกัน
ดวงนั้นเป่าโฆษณาดวงนี้เป่าเหรียญเอววะนี่แม่
เออ แค้นมันมีหลายรุ่น
เอาเอาเบิ่งหมอมีจัก
แค้นรุ่นหนึ่งรุ่นหน่อยๆที่เล็กเด็กน้อยเป่าเล่นนั่นเขาเอิ่นแค้นสามหมอที่ตู้ดีรู้ดีแค้นชั่วซื้อ
แค้นโซ่แค้นโซ่ เออ
แต่แค้นดวงโฆษณาขายยานั่นเขาเอิ่นแค้นเจ็ด
แค้นเจ็ด
แต่แค้นแปดดวงนี้แบบบุญมีมาเป่าหันเดาแงะเดาแงะเป่าใส่ล่ำเป่าใส่เพลง
เหมาะกับหมอลำซิ่ง
โอ้ถือกันก็หมอลำซิ่ง
เออ เขาเอิ่นแค้นแปดแล้วก็มีแค้นเก่าอยู่เงาๆใหญ่ๆที่
อ่า แค้นเก่าเขาเราเป่าใส่อย่างนั้น
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเป่าสีฟ้าเขาเอิ่นหมอลำส่งปัวคนป่วย
ลำ ลำซ่องนั่นดิ
เออแม่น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 
นั่นน่ะ
อ๋อ
ตนทาที่ราที่รถตะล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 ะเดดันตันดาดา
โอ้ยให้จะลองมาเล่นให้มันเอ็นขาย่านมันจะงอกลูกไง
หัวงอก สับเอาเจ้าบาทซะเนาะ
เนี่ย
มันเกี่ยวหยังเอ็นขาย่านกับออกลูก
จักแล้ว
โอ้ย
ลำซ่องบ่เป็น
รันทาที่ราที่รันตะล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 ะเด
อ้าวขันสีดีน้ำเจ้าขันหวังเศร้าน้ำพีแม่สีเมืองเอ้ย
รันตะละละละเด หมอหมอหมอซักบ่ซักบ่
บ่แมนเสียงใครใครสิตกใส่เทเลนั่น
โอ้ยนึกว่ากินยาพิษเอา
ขันใครตกใส่กับเสียงน้ำผู้นั้นละ
เป็นอย่างน้อฮะนี่
ฟังฟังฟัง
พระตีกองแรงตัวนั้น
กองแรงกองแรง
บ่แมนพระตีกองแรง
ไม่ยัง
กุจีสางทาง
โอ้ย ได้ยินเสียงกลองบ่ได้
ได้ยินเสียงกองแรงบ่ได้กุจีเริ่มสางทางขุดทาง เทียคำมาได้ยินเสียงกวางหางเห็นจังไดเอาบุ
โอ้ตอนเขาด้ามเขาไฟน่ะหมอหมอ
ตอนตอนกำลังเฮาสิไต่ตะเกียงกินข้าวแรงแต่แต่เฮาเออกินข้าวแรงนี่
กำลังกินข้าวแรงเนาะ หลวงพี่เพิ่นซ้อมกลอง
เออพวกเน้นแน่
พวกหนุ่มสาวไปเข่งกองได้
ผู้บ่าวผู้สาวลงวัดเข่งกวางหางสิล่ะ
เออสิออกพรรษาลาพระเจ้าวะล่ะ
กินปนขุงเทิงเพชรเทิงเข็มแล้วก็กินปนขุงเทิงเพชรเทิงเข็ม
เข้มเนอบจีนะปน เทิงเพชรเทิงเข้ม กินปน
กินปนขุงเทิงเพชรเทิงเข็ม
ตึงมึงโมตึง
เอาแล้วคุดกี้เริ่มมนแล้วคุดกี้เริ่มมนแล้ว
ตึงโมตึง พอคำมาเห็นแสงไฟบินเลย
เพราะ พ่อมนได้ที่ปั๊บกะว่ายังเต็มหัวดีๆเราบินมาเท่เนี่ยบินกายหนาผู้ใดละโอยเหม็นแล้วเหม็น
โอ้ย
โอ้อันนี้นี่บอกนางกินข้าวยุกายไปเหม็นตึ๊บเคยมีหลายเทียอยู่ฮะ
เอาเอา ถ้าภาษากรุงเทพภาษาไทยเนี่ยเขาเอิ่นตอนผมมาทำงานเขาเรียกจุดกีอุจจาระ
โอ้ขี้ลายตัว
โอ้ยห้องอ่อนซ่อนแค่แค่นสามแค่นเจ็ดแค่นแปดแค่นเก้าแค่นสิบแค่น
แค่นแปดแค่นเก้า เฮ้ยเฮ้ย
บ่มีเจ้าเจ้า
ยี่สิบ
บ่มีแล้วหมอบ่มีแล้ว
ลวง
บ้ามันมีจะมีหอดสองร้อยยี่สิบปุ่น
โอ้ยบอกเขาเงินได้แค่นั้นคือสองร้อยยี่สิบอยู่นี่
เว่าตั้งบ้านเขาหลายอ้ายเจ้านั่นน่ะ
ตั้งอย่าง
อยู่ใส่มีเดี๋ยวนี้
อยู่อำเภอปากซองนั่นนี่
บ่บ่เคยเห็นดอก
ย่วงไหน
เอ้าตั้งอยู่หลังภูเขาเธอเลยอยู่นั่นนี
อ๋อ
่
ไอ้นั่นเขาสั่งขึ้นเป็นสัญลักษณ์ประตูสู่เมืองอีสานดินแดนดอกคูณเสียงแคนตัวหมอ
เขาเอิ้นหยัง
แค้น
แคน
แน่ไม่พูดได้เอิ้นขวางนี่ล่ะ
เออเมนก็เจ้าเราตาตีบ
ผมเงินแต่แค่นี้ล็อกเลยนี่เอาไงจะป้อมองไหนมันคือจัง
เป่าหูได้น่ะ
โอ้ มักทาเอาไงวะพี่
บ่เป็นตะปวดเอว ทั้งเป่าทั้งเต้นสองขาจังกบนี่
มักทาทิศบนมีบ่
บ่จัดโทษ
กระสันมักทาเอาจอย
โอ
เดิน้ใส่น้ำแท่นตัวเอาจอยแล้วก็เปียงบ่หูเมื่อยอีก
ย น่ารัก
พี่มาให้จอยเป่าอีกสักเดียวนี่
เด้ อ
จอยอยากเป่า
โป สนอ
บ่ให้เป่าจอยลิ้นใช่ก็
ให้ให้ให้จ้อยงอกจักเสียนะท่าน
ทำเป็นเอาลิ้นใส่อุ้มมันดังวีก
แล้วก็ตัวที่เป่าไล่ได้สัน
เฮาสิเป่านี่เป่าแบบปลาไล่คนแบบบ่ฮู้จักดอก
แบบได้ไอ้
น้ำนิ่งไหลลึก
เม
บ่เคยเห็นสักเที่ยเนี่ยบ่เคยได้ยินสักเที่ยนะ
ย เอ้าเอ้านี่นาง
ว้า
เป็นหยังหมอ
โอ้ย
เฮือนผากแตกเฮือนผากแตนแค่หนีบ
จะเป็นยังไง
ไปยัง
มือบ่
โอ้ยมันคือวูบคือวูบมั่งที่
เป็นหยัง
สยิวมัดโตกูเลย
ตัวไปจับใส่มันเมื่อกี้
นี่นี่ห้องใบนี่หมอ
โอ้ยตัวไปบายนมแค้นตัวนั้น
ไอ้เห็นหน้าเป็นเร็วลาเอ้ย เอาข่อยซะ
คือสิให้เอาง่ายแท้
เอาง่ายแล้วมันจะมาอยากเอารถ
จะไปลงเสียค่าล่มเท่าไงเด้อ
เสี่ยง
พี่ป่าจะได้คนหนึ่งเด้อเห็นแกได้ก็ดอกเดียวแต่
แค่ไหน
ถาดไก่หัวใจไฟเว้าเร็วสู้อัดประตูของนอนนั่นคือนิสัยของผู้ชายเห็นแกได้เห็นแกโตไฟเสียหายคือผู้ยิ่งกดเสื้อคนนี้การตัดสินใจเลือกคู่นี่เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าว่าอยู่นกันบ่ยืดก้นบ่เขาบ่ต้องดำบ้านแจกเสยขาดเก้าไก่อายผวยคนพ่อเขาท่วงเป็นแม่ห่างซื่อๆ
แม่นเว้ย เอา
พิจารณาเบิ่งคักๆเจ้าก็คือกันเฮ็ดบ่ถึงที่ว่าส่วนเขากลางปองท้องร่ำบ่ได้
เสี่ยง
ต้องไปสู้ขอตามประเพณีบ้านเมืองมีคือมีแปรแหมีจิตมีจอมลูกมีพ่อมีแม่
บ่
หาจังเอ้ยไปตั้งกล้าเว้ากล้าเฮ็ดจังซั่นส่วนเขาจอกหลอกแขกแหลก
เสียจะได้สนะ
อ้าวมักเขาก็ต้องไปสู้ขอเขาอีกนึงต้องให้เวลาเขาพิสูจน์เขานำ
เออ
ถ้าว่าเขาหักเขาได้อีหลีเขาต้องเพียรท่าเขา
เออโอ้เสียทาแล้ว
อ้าวบ่ถ้าจะได้หนทางพิสูจน์มากการเวลาพิสูจน์คน
ทากระทะ
สิบปีกระทาเศร้าพรรษาก็อยู่มีสู้ก็อย่าเว้าพ่อได้ก็อย่าเอาทาเขาคนเดียว
ละ อาจจะไปหาเงินกันเด้อ
เออไปหาเงินสา
หาอายุบ้านเด้อเงินทองไม่ได้หายาก
เอ้าสมัยหายากเอา
อยู่ใส่ไอ้บอกแน่
ขายไข่มดแดงไข่เดียวก็เหลือกินแล้วตัว
ลาเอ้ยเมื่อคืนไอ้หลดนอนขึ้นฝันฝันเป็นประหลาดต่างฝันมายุ่งขาบสร้างบินขวมปลายย่างคนนี้
โอ้โห ฝันแบบนี้สิมีโศกมีไส้ล่ะเอ้ย
ไอ้ไปหาเงินหาทองกะลำรวยมาน้องเอ้ย
นั่นเห็นบ่ข่อยเว้าบ่มีผิดไปหาเงินหาคำร่ำรวยมากกะสิมากลับมาหาผู้สาวนัดมื้อแต่งการแต่งงาน
ไอ้มีข่าวดีมาบอก
บอกเลยเอาใหญ่
ไอ้ได้เมียแล้วตัวละ
เออ
คือว่าสิทาคอย
คอยทาเจ้าบ่ไหวเห็นไหมมังหนาลืมสู่พวกเอาหลังเซ็ตเขาเราเว้าดีดีวะเนี่ยไหมลืมเจ้าจ้อย
เศร้าเว้าเดี๋ยวนี้เท่านี้หยุด
เจ้าได้ยินบ่
ได้ยินอยู่ค่ะ
นั่น ต่อหน้าพี่น้องมาหาวายเขาเขาเป็นสาวเป็นนางมาด่าเขาว่าหน้าเหี่ยวหน้าย่านปานผู้เฒ่า
โอ้ยกูนายมนุษย์หูกินมูนี่ว่าเข้าใจเว้ย
นายยังเท่าเทวดาหูยาว
อันนาญานมันเป็นนามสกุลของข่อยได้เลยไหม
เออ
คันข่อยแต่งการแต่งงานก็เล่าปุ๊บเป็นบ่ล่ะ
เออ
ธรรมดาพวกนี้กันใส่นามสกุลผัวตัว
เอ้ย ผู้ล่ะ มันเป็นมหาแจกนามสกุลเทนอ
นามสกุลดีนี่แล้วล่ะ
นามสกุลน้องๆสันไผก็สิเอา
ปาดเน่าๆออกมาได้จังไหนเนี่ย
ก็มันเอานี่ละมันบ่ดี
บ่ดีจังไหน ข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
เออเอา
นามสกุลอาญานี่นะ
เออเอาว่าเบิ่ง
มันเป็นนามสกุลที่หนาบ่เข่งนี่
โอเค เท่านั้น
เท่านี้แล้ว
โอ้ย
ห่วย
เรื่องหยังก็สิไปเอา แทนที่สิได้ขายม้วนเทปคนเห็นนามสกุลเอาว่างปั๊บบ่ซื้อซอย
สื่อคือเก่าล่ะ
อือ แหงเอามาตะบันนอกไปใหม่กำลังเดือดเดือดดาอัดเทปไปชุดแรกวัยรุ่นวุ่นรักชุดสิบสองเพลงเด้อครับเพลงนี้อาจสิออกล่ำตั้งหวายเพลงนี้ออกล่ำผู้ไทย
อืม
พรสวรรค์ไปจังสัน
อืม
ซื้อรถเด้อพี่น้อง
ซื้อรถ
เป็นตะหักเป็นสถิตนออกจังหวะเถ่าแจ๊ดแล้วเฮ็ดดนตรีแจ๊ดสตูดิโอเป
เออ
ยพี่น้องเอ่ยแล้วจะเบสนี่โอ๊ยเปิดเครื่องเสียงตุลาแห่งคักเลย
แม่นแล้ว
ชุดวัยรุ่นวุ่นรักซื้อแล้วเด้อครับจากจีรวรรณหน้ายาน
นานเห็นบ่คาดสิได้บินมากก็แห่งเซินคาดบ่ได้บินเจอเจอนี้ฉลองความดีใจ ได้แล้วตกลงเราได้แล้ว
คนไม่ได้ฉลอง
ฉลองตัวสติใช่
ข่อยเครียด
เครียดหยัง
เครียดว่าข่อยว่าผิดนี่ล่ะ
ไม่สำคัญผิดผมก็ได้แล้ว
ได้จังไดข่อยบ่เอา
บ่เอาข่อยก็เอาเนี่ย ข่อยคืดเอาเนี่ยห่วย
อย่าไปยิ้มใส่เขา
ยิ้มใส่รถบ่ได้เสียค่ารถหรอก
ยิ้มบ่เอาตัวค่ะ
โอ้ยิ้มบ่เอา
ยิ้มบ่เอาข่อยก็เอายังมาข่อยคืดเอายังมา
จะเป็นตื้อ
ข่อยมักเลยแล้วล่ะ มีบ่
มักเขาก็บ่มักอย่าไปยิ้มใส่เรายิ้มใส่แฟนเพลงเหมือนโปรยยิ้มไปเลยนะ
ยิ้มก็ไปหันกับค่าของเล็กง้อมันที่เขานะ
ข้าวโคกเล็กบอกขัดสันเขายิ้มไปทางนี้ตรงไปนี่เลย
ตึกไปหันกับไปตำหันกับเหม็นคนบุรีกลับขึ้นมาให้เขาเลย
สั่นยิ้มไปทางนี้
ไปตำประตูตึงง้อมาคือเขา
โอ้ยจะเป็นตื้อ
ห่วยมักเดี๋ยวยังมาห่วย
มักก็บอกให้เอา
คอยเอาเนี่ย
ก็สั่ง